ถามว่า โอ้หัวแตกตัววิกกับตัวไม่วิกสินะ เอ้ย ปืนนี้มันดีจริงเลยที77อะ โดนหัวนะทีนะ รีบก้มหัวไปไหนวะเพื่อน ไม่โดนหัววะ เออ เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับผมก็หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ3วันแล้วนะครับผม3วันนี้ก็ถือว่านานนะไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ3วัน คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะที่ผมไม่ได้ลง ก็วันนี้ผมมีคอนเทนต์มาทำนะเป็นคอนเทนต์เติม50 บาทซื้ออะไรได้บ้าง ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยผมไปเจอคอนเทนต์ในแนวอาหารนะแบบว่า พก50 บาทซื้ออะไรกินได้ในเยาวราชซื้ออะไรกินได้ในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยของเราก็เติม50 บาทกูซื้ออะไรได้บ้าง เติม50 บาทกูซื้อปืนอะไรได้บ้างนะครับผมก็ เรื่องของไอเทมเนี่ยเราตัดทิ้งไปได้เลยนะเพราะว่าผมมีไอเทมอยู่จากชุดที่แล้วแต่ยังไงก็ต้องได้ซื้ออยู่ดี นะ ยังไงก็ต้องได้ซื้ออยู่ดีพูดถึงเรื่องของไอเทมนะไอเทมเลยเอาแบบ พิเศษสุดๆเอาแบบพิเศษเอาแบบธรรมดาสุดๆเลยนะ ธรรมดานะซื้อเนี่ยสมมตินะเราซื้อสับเร็ว30วัน 2,900 cash นะ 2,900 cash เนี่ยเราจะเหลือ 1,600 cash ที่กูไม่ได้ซื้อเหี้ยเลยที่กูหมดไปแล้วนะที่กูเหลือไป 1,680 cash นะครับผม นี่คือซื้อไอเทมอย่างเดียวนะยังไม่ได้ซื้ออย่างอื่นนะ แต่ถ้าเราจะเอาประหยัดหน่อยเราเอาอย่างละ7วันได้อยู่ เดี๋ยว สมมติผมเอานี้7วันเนาะ กระสุนอีก เปลี่ยนกระสุนเร็วอีก7วันนะ เราใช้เงินไป 1,800 cash เราเหลือ 2,700 cash อันนี้น่าสนใจน่าสนใจเอาซื้อไอเทม2อย่างนี้ อันนี้ซื้อ7วันนะซื้อ7หัวกระสุน damage ถ้าสมมติเราซื้ออีก7วัน 1,900 ไม่พอหัวกระสุนตัดทิ้งได้เลยครับ ส่วนเรื่องของตัวละครเนี่ย เราซื้อตัวละครฟรีไปที่จริงผมมีตัวละครไอ้ Battle Pass ถาวรอยู่แต่อันนี้เรา ข้ามไปเราเอาแบบเป็นตัวละคร point ถ้าสมมติว่าเราซื้อตัวละคร point เนี่ย สมมติผมซื้อตัวละคร point ซื้อตัวละคร point แทนไม่สมมติจะซื้อเลย สมมติผมซื้อตัวละคร point ไป อันนี้ซื้อ point ไปนะครับผมซื้อ ผมซื้อไปวันหนึ่ง ผมซื้อไปวันหนึ่งนะผมซื้อไปวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวฝั่งโจร อันนี้ซื้อไปวันหนึ่ง ตัวละครไม่นับนะผมซื้อต่างหากผมเองไม่เกี่ยว เราจะเหลือ cash อยู่ 2,700 cash เราเหลือ cash อยู่ 2,700 cash 2,700 cash เนี่ย ถ้าเราสมมติถ้าเราไม่มีปืนเราต้องการจะซื้อปืนกระบอกหนึ่งซีรีส์ใหม่มาพอดีเลยนะ <laughs> ซีรีส์ใหม่มาพอดีเลยนะ เราก็จะต้องซื้อปืนที่มันเกรียนที่สุดเพื่อเราจะหวังประสิทธิภาพมากสุดเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อ T77 ครับผม แน่นอนครับซื้อวันเดียว 7 วันไม่ต้องพูดถึงนะซื้อวันเดียวครับซื้อวันเดียวเนี่ยเราจะเหลือ point เหลือ cash 1,930 cash เราได้ปืนไปแล้วซื้ออะไรอีกซื้ออะไรอีกซื้ออะไรอีก ซื้ออะไรอีกซื้ออะไรอีกอันนี้ผมพยายามเลือก item ที่มันจำเป็นนะ อะไรที่ไม่จำเป็นนี่คือตัดทิ้งเลยไม่ต้องเอามัน พกไม่ต้องครับพกช่างหัว <laughs> พกไม่ต้องหน้ากากนี่น่าสนใจหน้ากากก็ ถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะแต่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ถ้าเหลือ 2,700 ซื้ออะไรดีวะ ซื้อ item เพิ่มไหมซื้อ item เพิ่มไหมซื้อ item เพิ่ม ไหนไอ้ดูนี่เซนี่7วันเท่าไหร่7,200เพิ่มลูกระเบิด7วันไม่ค่อยเท่าไหร่เพิ่มกระสุน40% 7วัน 1,300 มันไม่ค่อยเท่าไหร่วะกระสุนนะ ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้อันนี้เราซื้อไป เราซื้อไป3อย่างเลย หน้ากากอ่ะ หน้ากากเพิ่ม เอาแล้วหน้ากากวันนี้ไม่ได้ด้วยเราเพิ่มอันนี้ไปแล้วกัน หัวกระสุน damage ไปวันหนึ่ง เราซื้อหัวกระสุน damage ไปอีก1วัน ไป1วันนะครับผมก็ตอนนี้เราใช้ไป3,150 cash นะครับผมเอาเหลือ 1,400 cash ครับ 1,400 cash 1,400 cash นี่เอาหน้ากากสักหน่อยฮะไหนๆมันไอ้นี่อยู่ละ หน้ากากมันกดเข้าตะกร้าไม่ได้วะ จริงๆผมอยากเอาหน้ากากเข้าไป เอาอะไรดีอะ เราได้นี่ไปแล้ว มีดไม่เท่าไหร่ครับเรามีT77กับหน้ากากละ มีดไม่เท่าไหร่มีดไม่เท่าไหร่กูซื้ออะไรวะ ไอเทมตอบแทนเอามาทำไม ไอเทมกล่องนี้เลิกหวังไม่ได้เลยครับ ไอเทมเสริมแกร่งไอเทมเสริมแกร่ง เกาะ 10% ไม่เท่าไหร่วะเอาตรงเกาะ 10% ไม่เท่าไหร่ Mega HP เหรอ Mega HP 1วัน ไม่ต้องซื้อ Mega HP อ่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยเท่าไหร่ เพิ่มลูกระเบิดก็ไม่เท่าไหร่ว่ะ กูก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเพื่อน เครื่องประดับ ซื้อเครื่องประดับวันหนึ่ง ถามว่าเครื่องประดับจำเป็นไหม ไม่จำเป็นนะพูดเลยว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เฮ้ยเราไม่พอซื้อหน้ากากว่ะลบออกลบออก ไออันนั้นเท่าไหร่วะ ไอเครื่องประดับชื่ออะไรวะ โอเคโอเค2020เฮ้ยตัดออกตัดออกตัดออกเราต้องซื้อหน้ากาก ถ้าเราซื้อหน้ากากเนี่ย โอเคโอเคครับเราซื้อตามนี้เราซื้อตามนี้ก่อนยอมรับปั้งโอเคเสร็จแล้วก็ซื้อหน้ากากไปวันหนึ่ง ปั๊บ ใส่ไปปั้งโอเค เราเหลือ500 cash เหลือ500 cash 500 cash 500 cash เอาอะไรดีวะ500 cash 500 cash 500 cash แต่ว่าซื้ออะไรได้บ้างวะ500 cash กู้เร็วอ่ะไม่กล้า HP อ่ะ ไม่กล้า HP มันต้องเป็นตัวเลือด120เราไม่ได้เล่นวางระเบิดเอาเพิ่มลูกระเบิดเพิ่มลูกระเบิดไม่เท่าไหร่วะ เอาอะไรดีวะเพื่อน เอาเพิ่มเมกา HP ไปเลย 10% เป็น100เป็น115เป็นเลือด 115% นะครับผม ผมก็คิดหาอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์กว่านี้ก็ไม่ค่อยได้แล้วเท่าไหร่ จะซื้อกู้เร็ววางเร็วผมก็ไม่ค่อยได้เล่นวางระเบิดว่ะท่านผู้ชม ซื้อลูกระเบิดไปกูก็กลัวแม่งปิดลูกระเบิด <laughs> คือแบบกลัวแบบว่าซื้อเพิ่มลูกระเบิดไปแล้วแม่งปิดระเบิดอะ <laughs> กูไม่ได้ใช้เลยเนี่ย อันนี้แพงว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยอันนี้แพง เฮ้ยกูซื้ออะไรเดียวเพื่อน ซื้อเกาะไหมเกาะ 10% เกาะ 10% ไม่เท่าไหร่ว่ะ เพิ่มลูกระเบิดไปเลยไปจบ เรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของไอเทมเราว่าเราซื้ออะไรบ้างนะครับ แน่นอนอ่ะเราซื้อ T77 นะมีนะว่า T77 กู เอาไว้ T77 หายอ๋อนี่ไงT77 ครับผม หน้ากากใส่แล้ว ใช้ลูกระเบิดใช้ลูกระเบิด เอาไอเทมหายเลย นี่7 วันใช้ไป7 วัน7 วันนะ7 วันครับ ซึ่งเราได้ของมา ทั้งหมด1 2 3เราได้มา3ชิ้นแล้วก็ได้หน้ากากมาอีก1แล้วก็ได้ปืนมาอีก1เราเหลือนั่นอีกอันนึงลืมไปเลยไออะไรวะ ไออะไรวะหัวกระสุนหัวกระสุนหัวกระสุนไหนว่าหัวกระสุน เหมือนเราจะยังไม่ได้ใช้นะเรื่องของหัวกระสุน เรามีหัวกระสุนด้วย กูลืมไปแล้วเนี่ยหัวกระสุน โอเคครับผม ก็ไอเทมเราหลักๆจะประมาณนี้นะครับมีปืน1กระบอก หน้ากาก1เป็น2ไอเทมอีก4ทั้งหมด6ชิ้นอันนี้ในงบ50 บาทนะครับผมเราจะได้ของอย่างละ1วันแต่ว่าไอเทมเปลี่ยนกระสุนกับสับเร็วเนี่ยเราจะได้อย่างละ7วัน ราคามันถูก7วัน900 cash ประมาณ9บาทอะ7วัน9บาท ถือว่าถูกหน่อยถูกหน่อย อันนี้ก็คือที่สุดสำหรับ50 บาทละเท่าที่จะซื้อได้คือกูก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเพื่อน <laughs> คืออันนี้คือแบบที่สุดแล้วอะที่สุดของเราแล้วที่เราคิดว่ามันจำเป็นสำหรับเรานะมันหลักๆมันก็ประมาณนี้แหละเราก็พยายามคิดสุดๆแล้วว่าเนี่ยมันก็ประหยัดสุดๆในงบของเราแล้วนะ ส่วนเรื่องของตัวละครเนี่ยผมซื้อเป็น point เอาแบบ คือเราไม่ใช้ cash ไง cash เรามีงบ50 บาทเราไม่ใช้ไงเปลืองนะครับผมเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้เราอยู่ในเซิร์ฟ17นะครับผม โอ้ ทุกทีเล่นเป็นตัว วิกนะตัววิกพอมาเล่นตัวธรรมดามันก็เคลื่อนที่ช้าลงไปนะครับ ช้ากว่าตัววิกมากเลยนะ ตัววิกจะเคลื่อนที่เร็วมากน่ากูว่าแล้วปิดระเบิดเห็นไหม คือไอเราก็ไม่อยากซื้อไอเทมเพิ่มระเบิดก็อย่างนั้น พอซื้อก็เจอคนปิดระเบิดไง เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยดีว่ะ ไหนไหนไหน เฮ้ยสวยดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์สวยสวยสวย มันเป็นเหมือนสะเก็ดเพชรอะ อันนี้ งบ50 บาทของเรานะครับก็จะได้ไอเทมประมาณนี้ของประมาณนี้เลยนะครับผม อุ้ยเลือดเหลือ16ว่ะ ทำอะไรพี่ใครถามวะ โอ้หัวแตก โอ้แรงที่ค่าเขาถามใครก็ไม่รู้กูก็ตอบไปงั้นแหละ เคลื่อนที่ช้ามาก โอ้โหนี่คือความแตกต่างระหว่าง ตัววิกกับตัวไม่วิกสินะ เอ้ย ปืนนี้มันดีจริงเลยที77อะ ปืนนี้มันดีจริงเลยนะที77อะอันนี้พูดเลยมันโกว่า มันโกอะก็อย่างที่เห็นอะ หลายช็อตที่ผมคิดว่าเอ้ยกูตายแน่กูตายแน่ ยิงหัวแตกเฉยเลยว่ะ แต่กูตายจริงด้วย ครับเราใส่หน้ากากเพิ่ม damage แล้วเพิ่ม damage กับความแม่นยำมานะครับถ้าจำไม่ผิดนะผมดูคร่าวๆนะผมไม่ได้ดูอะไรมาก เอฟเฟกต์สวยป่ะโอ้ยเอฟเฟกต์สวยเอฟเฟกต์สวย เป็นปืนที่เอฟเฟกต์สวยมากครับ โอ้หัวแตกไปสิ โอ้โหมาเอามาตาพอดีว่ะ นี่แหละคือความโกงของ T77 จริงๆผมก็ไม่อยากเล่น T77 นะผมก็อยากเล่นปืนอื่นเหมือนกัน แต่ทีนี้งบเรามีจำกัด พองบเรามีจำกัดเนี่ยเราต้องเลือกปืนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดและมีโอกาสที่เราจะสังหารศัตรูได้ มากที่สุดเพราะฉะนั้นก็คือ T77 ครับพูดเลยว่า T77 โกง พูดเลยว่าโกงจริงครับผม เป็นปืนที่สามารถทำให้ผู้เล่นที่ ไม่ได้เล่นเก่งมากเนี่ยสามารถ ยิงคนอื่นได้เพราะว่ามันเป็นปืนที่มีความแม่นยำสูง แล้วก็กระสุนเกาะกลุ่มพอสมควรครับถามว่าความแม่นยำสูงนี่คือยังไงก็คือแบบ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะไอ้เหี้ยก็ยิงหัวก็เป็นหัว คือถ้าเราไปดูเรื่องของ status เนี่ยตัวปืนก็ไม่คือตัวปืนอะถ้าเราดู status นะมันความแม่นยำปืนมันก็อยู่ในระดับปกตินะมันก็ไม่ได้แบบแม่นยำ100 200มันก็ไม่ใช่แต่ ก็อย่างที่เห็นกันอะพอเรามาเล่นจริงแล้วเนี่ย ปืนมันแม่นมากแล้วหัวแตก คือพอเรามาเล่นจริงๆอะคือปืนมันค่อนข้างจะแม่นอะ มันแม่นมากด้วย ยิงหัวเป็นหัวอะยิงตัวเป็นตัว แม่งเอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่ทันว่ะ เฮ้ย โอเค ได้ดาวทองไปครับ เกือบแตกอะผมอะ โอ้โหเล็งระดับหัวแล้วแต่ไม่เข้าหัวว่ะ หัวแตกไปสิ รู้จักสเต็ปยิงล้อป่ะ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมดูนะเห็นปะกระสุนเกาะกลุ่มมากครับผม อันนี้ผมใส่คุมสีด้วยนะ ใส่คุมสีด้วย โอ้โห กูก็ยิงมึงไม่เคยทันเหมือนกันป่ะเพื่อน เราอยู่ในด่าน Red Rock นะครับเราอยู่กับโหมด Headhunter นะครับผม เป็นอีกหนึ่งโหมดที่มีความมันมากครับสำหรับ Headhunter นะครับ โอ้โหไม่โดนหัววะ โอ้โหยิงรอไม่โดนหัววะ โอ้โหมันไม่เข้าหัวว่ะ มันเกี่ยวคนยิงอย่างผมเนี่ยมันยิงไม่โดนเอง เฮ้ย ปุ๊บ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 ปั๊บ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  ไอ้เหี้ยกูยิงตั้งนานไม่โดนหัวเลย ขึ้นอยู่กับคนเล็งนะพูดเลยว่าขึ้นอยู่กับคนเล็งครับผม ก็เล่น Headhunter ก็สนุกไปอีกแบบนึงครับ โอ้โหไอ้เหี้ยกูเล็งไม่โดนชิบหาย ไม่โดนกดยับเลยอ่ะโอ้โห โดนหัวทันทีวะ รีบก้มหัวไปไหนวะเพื่อน ไม่โดนหัววะ เออ เอาเปิดระเบิดด้วยเหรอเอาเปิดระเบิดก็ไม่โบ เอานี่ก็มันกูสิมีระเบิด2ลูกเว้ย เรียบร้อยหัวแตก แต่โอ้โหไม่ได้ตัวเดียวมันจะบอกหัวแตกโอ้โหมึงจะนั่งทำไม โอ้โห มึงก็แม่นเกินเอาระเบิดไปดีกว่าเฮ้ยไม่เหี้ยระเบิดเต็มหน้ากูเลย กูเล็งไม่เคยโดนหัวเข้าที่ผ่าน ระเบิดเรียบร้อยกู
Blue team win.
โอ้ยยับว่ะยับว่ะ